ก็โปรเจกต์ก็เริ่มนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไปถามเบบี้
spoil หน่อยค่ะ
ไปถามเบบี้ดิ อันเนี้ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าคนคนหนึ่งที่นั่งจ้องตาเนี่ยทวงเหลือเกินแต่ไอเบอร์เนี่ยจริงๆเขาอยากค่ะอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงทวงสุดฤทธิ์เลย
พี่คนนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็มีอันเนี้ยจะได้แม่ก็นึกว่าครั้งที่แล้วที่เป็นมีของมาร์กอะนั่นนึกว่าอันนั้นมันเป็นเบอร์หรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่ใช่ไหมเห็นไหมว่ารู้ช้ากว่าชาวบ้านใช่
อ่าพอใจแล้ว
ก็คือ ตาม
อยากรู้อยู่มีใครอยากรู้อะไรอีก
จะบอกให้ไม่ต้องคอยอะไรหรอกเพราะแบมเป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่
<laughs> จริงๆวะ
ถูกไหม ไม่เคยเก็บความลับอยู่เดี๋ยวมันก็คันแล้วมันก็จะบอก อันนี้เรื่องจริง ไม่มีความลับสำหรับแบม